โอ้ก็คือ คำคำพูดมันก็คือให้เราวิ่ง มันไม่ใช่กวางเว้ย และแม่งก็ไม่ใช่หมาป่า โอเค โอเค แต่เมื่อกี้กูเห็นว่าหน้าตามันก็ไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะ เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม The Whistle นะครับผมก็เป็นเกม อ่า ถ้าแปลเป็นไทยคือเกมนกหวีด <laughs> โอเค เป็นเกมแนวธีมสยองขวัญนะครับผม อ่า สยองขวัญ เอ่อ เลือดสาดอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าเป็นเกมแนวแบบเดินป่าอะไรประมาณนั้น เดินป่าที่เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรนะครับผม จะร้อนไหนมาก <laughs> โอเค เนื้อเรื่องก็คือ อ่า เมสัน เมอร์แกน อ่า อายุ ยี่สิบ ปี ที่กำลังตามหาเดส เพื่อนของเขา ในทะเลสาบฮา ฮาโนนีฮัน เมื่อ เมสันก้าวไปสู่ที่ที่ตั้งแคมป์เขาต้องเผชิญหน้าสิ่งต่างๆที่จะหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต และเขาจะรอดหรือไม่นะครับผม ก็เป็นเกมแนวแบบ The Vertigo อะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะ เรามาดูตั้งค่ากันก่อนนะครับผม โอเค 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 ประมาณนี้ เข้าไปเลย ดูที่ว่า อันนี้เป็น demo นะ เป็นแค่ demo นะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะวางจำหน่ายขายตอนไหนด้วยนะครับผม โอเค this you the เออ โอเค ถ้าเกิดมีเสียงพากย์หรืออะไรเนี่ย ถ้ามันมีศัพท์ขึ้นมา ผมจะเป็นคนพากย์เองนะจ๊ะ เราตื่นมาที่แคมป์นี่หว่า โอ้ฝนตกด้วย มีไฟฉายเลยเหรอ โอ้ เฮ้ย ทำไปเล่นไปเฮียเกมสวยนะเนี่ย กดแท็บอ่ะ เป็นกระเป๋า อู้ นี่ฝนตกแล้วเนี่ย เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ไปดูรีวิวจากเขาเลยนะ ผมไปเจอใน Steam มาโดยบังเอิญมากเลย คืออยากจะหาเกมมาเล่นนั่นแหละ เออ <laughs> ก็คืออยากจะหาเกมมาเล่นนั่นแหละ แบบลงคลิปอะไรมานั้นแล้วผมไปเจอเกมนี้พอดีไง แต่เป็น demo ใน Steam นะครับผม ไม่ได้เป็นเกมเว็บนะครับ ก่อนหน้านู้นเป็นเกมเว็บ แต่อันนี้เป็น Steam นะครับ โอ้ก้มได้ ปี หนึ่งเก้าเก้า คีเหรอ ไม่มีสายเหรอเพื่อน ก็ลองเป็นแคมป์ไม้แล้วล่ะ เออผมผมขอถามหน่อยสำหรับคนที่ตั้งแคมป์เนี่ย ตอนฝนตกเนี่ยมันไม่เปียกมั้งเหรอวะ เออแต่ผมผมจำได้เออผมสมัยเด็กๆหรือสมัยช่วงวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยคือผมก็เคยตั้งแคมป์นะตั้งแคมป์แบบพวกค่ายลูกเสือแบบค่ายพักแรมอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนฝนตกกูไม่รู้เรื่องเว้ยกูหลับเว้ยกูนอนจนตายเป็นผักเลย <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันรู้สึกยังไงกับความแฉะนะครับผม ตื่นมาแม่งก็ ชื้นแล้วอ่ะเอออากาศหนาวอย่างเดียวอ่ะมันไม่มีความแฉะเลยมีแต่ความหนาวนะครับผม โอ้ มัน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 ให้เราไปดูกล้องไงไม่รู้แต่ขอปิดประตูก่อนเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินโอ้ชนแรง ไหนดูจี้แคมป์ ไปแล้วกล้องแรก ไปที่กล้องหน้าหน้าประตูเรา เมื่อกี้มันเหมือนเจอตัวอะไรวิ่งมามันคือ The Wendigo หรอหรืออะไร อันนี้คือชื่อเกมมันก็ไม่ใช่ตัวละครแบบนี้อ่ะเอ้ยมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเอ่อ The Wendigo หรืออะไรเลยนะงงมากเหมือนกันว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่นะ The Wendigo เหรอ ในสมองมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละ เออ เอ้ยไปฉาย โอ้ โอ้ <laughs> เอาแล้วแกกูฮะ มันอ่านว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะขอใช้ Google แปลแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ L E A V E G E C A M G A ไม่ใช่ A S F A S T A S A O S S I B L E โอเคออกจากค่ายโดยเร็วที่สุดอะ ออกจากค่ายเหรอ Get out the get out เหรอ ออกไปจากค่ายอย่างนี้ อืมตัวค่ายนี่แปลกๆ <laughs> แปลกตั้งแต่กล้องวงจรละ เฮ้ย ลุงโดม รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ ฮะ เมื่อกี้หนูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเสียงมันดังมากเลยนะ แต่กูไม่ตกใจเลย เดอะเวดิโก้จริงด้วยฮะ เดี๋ยวนะ ขอแปลแป๊บหนึ่งนะ ขอแปลแป๊บหนึ่ง คือต้องขออภัยด้วย ต้องแปลด้วยนะครับ อาจจะเสียงเกมมันหายนะครับ เพราะว่าผมทำหน้าจอนะ F Y O U S E I T run เหรอ U N จุดจุดจุดโอเค A T H T A I T S N O T A W L S คุณเห็น อ๋อ ถ้าคุณเห็นมันวิ่ง นั่นไม่ใช่กวาง แล้วก็ไม่ใช่หมาป่า <laughs> โอ้ ก็คือ คำคำพูดมันก็คือให้เราวิ่ง มันไม่ใช่กวางเว้ย และแม่งก็ไม่ใช่หมาป่า โอเค โอเค แต่เมื่อกี้กูเห็นว่าหน้าตามันก็ไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะ What the fuck หน้าตามันต่างจากรูปมากเลย เดี๋ยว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 เออ หน้าตามันอย่างนี้ จงใส่มันนั้นดูผิดไอ้นี่มั้ง โอเค ตอนนี้ฉันสามารถผ่านเส้นทางนั้นได้แล้ว เราต้องไปแล้วล่ะ โอเค อะไรที่มัน อะไรที่มันขึ้นมาเป็นข้างล่างเออ อย่าผมเป็นคนพูดเองอะ ผมเป็นคนพรากเอง เอาวิ่งได้วิ่งได้ ไอสัตว์ เอ้ยไอ้เหี้ยไปตกใจหนูไอ้เหี้ยตกใจปีศาจแทน ชิบหาย มันมันให้เราวิ่งไปฝั่งนู้นเลยฮะ สปีดเรามีแค่นี้ใช่ไหม กองนี้ โอ้โห มือทะลุดิน เจฟ นี่ฉันเอง แจ็ค เอ่อ ถ้าคุณได้ยินเสียงข้อความนี้ วิ่งเอาชีวิตรอด มีบางสิ่งบางอย่างโจมตีในห้องอ่ะ ขณะที่นายกำลังนอนอยู่อ่ะ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่มันไม่ใช่สัตว์แน่นอน มันผ่านรีแลนไปด้วยอ่ะ หนี หนี เหมือนว่า จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มือคนลั่น เออ ใช่ เอา มึงมาฆ่าให้กูตายดีกว่า ฮะ ขอบคุณ ที่เล่นโอ โอเค ก็เรื่องเกมก็ประมาณนี้นะครับผม เอาจริงๆนะ มันเหมือนคอนเซ็ปต์แบบเหมือนเดิมอ่ะ เออ คอนเซ็ปต์คือแบบ แล้วแบบ เออ เราไปอยู่ในป่าอะไรเนี่ยแหละ แต่ป่านี้เอาจริงๆนะมัน มันมีเรื่องราวอย่างงี้ด้วยเหรอ หรืออะไร แต่ไอ้ที่รูป ไอ้รูปภาพที่เป็น ไอ้ที่มันบอกว่า ไอ้เหี้ยเนี่ย มันไม่ใช่กวางอะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่หมาป่าด้วย ไอ้เหี้ย แต่มันเจอตัวจริง ไอ้เหี้ย คนละตัว <laughs> คนละตัวจริงๆ เออ แต่อันนี้ไม่ค่อยโทษ ไม่ค่อยว่าเท่าไหร่ เออ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เอาจริงๆเกมมันใช้ได้อยู่ แต่ไอ้เหี้ยตกใจจริงๆเมื่อกี้ <laughs> หัวใจกูจะ หัวใจกูจะหลุดไปเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยร้องกรี๊ดเลยกูไอ้สัตว์แต๋วแตกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ตกใจหนูไอ้สัตว์ตกใจไอ้เหี้ยนี่ไม่โผล่มามาตีไม้ เงี้ย แล้วก็หนี What the fuck ไอ้ไอ้ช่วงสุดท้ายคือเราตัวแข็งไปนิดนึงเราขยับไม่ได้อะเออ มันก็ขยับไม่ได้แล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ครับ มันเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงนะครับผม จริงๆได้ไปตั้งสิบเอ็ดนาทีเนาะ ก็ โอเค ถ้าใคร ถ้าเกมตัวเนี้ยมันออกมาเป็น ออกมาเป็นตัวเกมจริงๆนะครับ ก็ถ้ามัน อยู่ในงบที่พอซื้อได้อยู่ก็ซื้อ ก็จะซื้อนะครับผม ถ้ามีตังค์ซื้อนะครับ <laughs> โอเค ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แต่เมื่อกี้กูตกใจชิบหายเลย แม่ง หัวใจจะวาย ไอ้เหี้ยคิดอย่างมากเลยกูไอ้สัสเอ้ยดีนะที่แม่กูไม่เข้ามาไอ้เหี้ยบอกว่า เป็นไร ลูกเป็นไร โอเค ขอตัวละ บ๊ายบาย จะแตกเลยกู ช่วงภาคคลิป โอเค ตอนนี้ฉันสามารถผ่านไปเส้นทางนั้นได้แล้ว ได้ยินเสียงภาคกูไวกว่าตัวตัวซับอีก ไอ้ตายสิ ต้องพากใหม่เพราะว่า <laughs> ซับแม่งวะแม่งจบช้ากว่าตัวภาคอีก โอ้ชิบหาย เราจะเพิ่มคำพูดไปสักหน่อยหนึ่ง เนาะ <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ฉันสามารถผ่านเส้นทางนั้นได้แล้ว เราต้องไปแล้วล่ะ ประมาณนี้แหละ เออ เพราะว่า ถ้าเราไม่พากเพิ่มนะครับผม ไอ้เหี้ย ซับมันพากแบบแปลกๆนิดนึงนะครับผม <laughs> ต้องพาก ต้องพากแบบ ต้องพากแบบนี้นะ แต่ตัวซับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ซับมันแปลตรงเนาะ แล้วกูก็ต้องพากอย่างนี้ด้วย <laughs> ให้มันสมบทบาทหน่อยนะ เพราะว่า คือแบบว่า ไอ้ก็พากว่า เอ้ย ตอนนี้ฉันสามารถผ่านเส้นทางได้แล้ว มันเหมือนแบบ เอ ไอ นิดนึงครับ ต้องแบบมีใจอารมณ์หน่อย ประมาณว่าแบบนี้ โอเค ตอนนี้ฉันสามารถผ่านเส้นทางนั้นได้แล้ว เราต้องไปแล้วล่ะ เนี่ยประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ <laughs> เสียงเข้มจังเลยกู <laughs> โอเค อันนี้นะจะพักยาก เพราะว่ามันต้องมีคำพูดแบบเน้นๆด้วย เจ็บ the back back set
Dave, it's me, Jack. If you manage to hear this message, run for your life.
เนี่ยเออมันจะเป็นศัพท์แบบ เดทแล้วก็เดี๋ยวแจกแล้ว เพิ่มมาอีก โอ้ชิบหายแล้วกู <laughs> โอ้ไม่ได้พาธรรมดาอะ เราต้องใส่ศัพท์หน่อยๆนึง โอเคประมาณนี้ เพราะว่าเราจะใส่สองศัพท์ เพิ่มนิดหน่อย อันนี้เจ็บ เจ็บ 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 นี่ผมจะใช้ Google ในการแปล <laughs> โอเค เราจะตัดช่วงนี้ อ่า เราจะตัดช่วงไม่กี่วิ เออ ไม่กี่วิ นี่ มันจะเป็นแบบนี้
Dave, it's me, Jack. If you manage to hear this message, run for your life.
อ่า เป็นไง <laughs> เจ๋งนะ <laughs> เออ โอเค อันนี้ก็จะเพิ่มอีกอันหนึ่ง โดยการให้มันอยู่ช่วงประมาณนี้กัน ประมาณนี้ ปั๊บ แล้วเอาไปแปล แปลต่อ คือแปลต่อ ต่อเลยนะ อย่า อย่าแปลแยก เพราะว่าถ้าแปลแยก เอ่อ คำพูดมันจะเปลี่ยน นะ ก็เลยต้องแปล ต้องแปลต่อ เห็นปะ เราต้องทำแปลต่อ เราต้องต่อจากแปลตัวนี้ไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ต่ออย่างนี้มันก็ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยผมชอบนะ ผมชอบ เอ่อ การตัดต่อ แล้วก็ เอาจริงๆอะ อันนี้คือเป็นคลิปที่สองที่ผมจะใส่ภาคและใส่ซับเต็มที่เลยนะ คือคลิปก่อนผมใส่ซับใช่ไหม แต่ไม่ได้ภาค แต่คลิปนี้ผมภาคเลยนะครับผม แล้วไอ้ช่วงที่มีบทพูดของตัวละครหรือบทพูดของตัวละครเราอะ เราจะไม่พากนะครับ เอ้ย เราจะไม่พูดนะครับผม เดี๋ยวจะให้ตัวละครพากไปนะครับผม แล้วก็ แล้วเราค่อยมาเคลียร์ตอนที่ว่า เราค่อยมาเคลียร์เสียงตอนที่เราพากเสียงนะครับผม อ่า วิธีการพากเสียงก็คือเราจะลดเสียงต้นฉบับนิดหน่อยนะครับ เอ้ย อาจจะครึ่งหนึ่งของต้นฉบับ อืม ประมาณนั้น กูไม่เคยตัดต่อการพากหรอก <laughs> อัน อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองด้วยสิ ไม่ใช่สัตว์แน่นอน เออ นั่นก็คงไม่ใช่แหละ <laughs> อืม เดี๋ยวนะ กูรู้สึกกูจะแปลผิด <laughs> เออโอเค มันพาดีแลน เอ้ย รีแลนไปด้วย วิ่ง วิ่ง ฮะ เหรอ รีแลนคือใครวะ <laughs> เออ เดี๋ยวดูที่เราแปลถูกเปล่าวะ W I T H แล้วก็ S I M จุด R U N R U N run run run
Dave, it's me, Jack. If you manage to hear this message, run for your life. Something attacked the cabin while you were sleeping. I, I don't know what it was. For sure it wasn't an animal. He took Dylan with him. Run! Run!
เหี้ยโอ้ย <laughs> กับตัวหนังสือไม่เล็ก เอ๊ะ ไม่เล็ก ไม่เล็ก เอาตัวหนังสือขนาดนี้นะ ยังไงก็ทำไปง่ายๆอยู่ แต่ไอ้คลิปเก่าคือเจอตัวหนังสือเล็กก็นิดเดียว <laughs> มองไม่เห็นต้องใช้กล้องส่องก็โถชิบหาย โอเค ก็ในระดับภาคแหละ ความยากแหละ เจฟ
Dave, it's me, Jack.
นี่ฉันเอง แจ็คส์
If you manage to hear this message, run for your life.
เอ่อถ้า คุณได้ยินเสียงข้อความนี้วิ่งเอาชีวิต รอด
Something attacked the cabin.
ไม่ทัน แต่เราตัดได้ เจฟนี่ฉันเอง แจ็คส์เอ่อถ้าคุณได้ยินเสียงข้อความนี้วิ่งเอาชีวิตรอด รอด รอด เออประมาณนี้เสียงมันจะถูกตัดช่วงประมาณนี้ เออเอาจริงๆการตัดต่อคลิปเนี่ยนี่ท้าทายมาก ห้องโดยสารน่ะในขณะที่คุณนอนอยู่อะไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน ภาคไม่ทันมีบางสิ่งบางอย่างโจมตีในห้องในห้องน่ะ ตอนที่คุณกำลังนอนอยู่ โอเค เราต้องให้อย่างนี้ มีบางสิ่งบางอย่างโจมตีในห้องขณะที่คุณนอนอยู่อะ
I don't know what it was.
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน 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 มีบางสิ่งบางอย่างโจมตีในห้องอ่ะไม่ทัน <laughs> ยาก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 เพราะว่ามันต้องรีบไงมันต้องรีบมันเขาพยายามรีบอะเออมีบางสิ่งบางอย่างโจมตีในห้องอ่ะขณะที่นายกำลังนอนอยู่อ่ะ
I don't.
ประมาณนี้นอนอยู่อ่ะอยู่อ่ะ
I, I don't know what it was.
ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่ะแต่
For sure it wasn't an animal.
มันไม่ใช่สัตว์แน่นอน
He took Dylan with him.
พาเขา
Run!
ไอ้เหี้ยพาคนไวเลยฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่มันไม่ใช่สัตว์แน่นอนว่ามันคืออะไรอ่ะแล้วเราต้องตัดตรงนี้ออกเออประมาณนี้
For sure it wasn't an animal.
เพราะว่าตรงนี้มันเลยไปหน่อยหนึ่งนะโอเคเราจะตัดตรงนี้เราจะเป็นอย่างนี้ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแต่มันไม่ใช่สัตว์แน่นอน <laughs> ประมาณนี้ เขาพาเอ่อมันพามันน่าจะเป็นเหมือน มันพารีแลนรีแลนไปด้วยอ่ะวิ่งวิ่ง จะไม่เข้าใจจับตรงนี้ว่ามันพารีแลนเข้าไป คืออะไร <laughs> อ่าคืองงมากเลยทำไม เดี๋ยวนะมันต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เปล่า ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่คือ จากที่ผมอ่าสังเกตนะคือ มันน่าจะยาก <laughs> เขาพารีแลนไปรีแลนรีแลนน่าจะชื่อคนนะเออผมคิดว่าอย่างนั้น มันพารีแลนไปด้วยอ่ะวิ่งวิ่ง ประมาณนี้นะจะเจอประมาณนี้
He took Dylan with him.
มันพารีแลนไปด้วยอ่ะวิ่งวิ่ง
Run!
ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เออ วิ่งวิ่ง หนีไปหนีหนีน่าจะบานน่าจะไม่ใช่คำว่าวิ่งเออน่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่าหนีแทนมากกว่า <laughs> เพราะว่ามันดูแบบวิ่งวิ่งมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ <coughs> โอเค
He took Dylan with him.
มันอ่ะ
Run!
ไม่ทันเลยกู <laughs> กำลังหายใจอยู่ มันพารีแลนไปด้วยอ่ะหนีหนี ออกบานนี้นะครับผม มันพารีแลนไปด้วยอ่ะหนีหนี เหมือนว่า จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มึงคนลั่นเออใช่ เอา มึงมาฆ่าให้กูตายดีกว่า ประมาณนี้ <laughs> ช่วงภาค <laughs> เจฟดิฉันเองแจ็คเอ่อถ้าคุณได้ยินเสียงข้อความนี้วิ่งเอาชีวิตรอดมีบางสิ่งบางอย่างโจมตีในห้องอ่ะขณะที่นายกำลังนอน เราต้องตั้งตัดเสียงตรงช่วงเอ่อไม่ใช่ติดเราต้องเบาเสียงช่วงนี้ออกเพราะว่า อ่า ไม่งั้นตัว ตัวเสียงไอตัววิทยุมันจะไปมันจะไปโดนนะครับผม เราจะเบาให้ถึงลบยี่สิบนะครับผม นอนอยู่อะฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่มันไม่ใช่สัตว์แน่นอนมันพารีแลนไปด้วยอะหนีหนี เหมือนว่า เหมือนเราต้องเว้นระยะเสียงเพื่อหายใจหน่อยนะ ก็คือเราต้องเว้นประมาณนี้ สัตว์แน่นอน มันผ่านรีแลไปด้วย หนี โอเค ประมาณนี้ มันผ่านรีแลไปด้วยนะหนีหนี เหมือนว่า ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือเคล็ดลับการตัดต่อเสียงแล้วก็ พูดด้วย เสียงแล้วก็ใส่ซับด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะ <laughs> โอ้เกลือตาย โอเค เราเอาไปใส่ซับให้หมดเลยดีกว่านะครับผมจะให้มันสมบูรณ์ของคลิปเนาะ โอเค ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับผมก็ ใจนี่ อ่า มันจะมีคลิปเล่นเกมกับคลิปช่วงตัดต่อนะครับผม ช่วงตัดต่อเดี๋ยวผมจะใส่เป็น อ่า ช่วงเล่นเกมกับช่วงตัดต่อนะครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบอกเป็นรอบที่สองแล้วกันเนาะ ก็ขอจบเกมเอ่อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราต้องหาเกม demo หรืออาจจะไม่ใช่เกม demo ก็ได้นะครับ เป็นเกมอื่นก็ได้นะครับผม แต่ อ่า แต่จะต้องอาจจะมีภาค แต่อาจจะทำช้านิดนึงนะครับผม ก็ <laughs> ต้องพากย์ด้วยแล้วก็ ทำซับไทยด้วยนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นความท้าทายสำหรับผมมากกว่านะ มากกว่านะ เอาจริงๆ คือ คลิปแรกเป็นคลิปของ เอ่อ ตัวตุ๊กตาเนาะ เดี๋ยวนะ เปิดตรงนี้มามาปุ๊บเออ ตัวนี้นะครับผม คลิปแรกก็คือคลิปตัวตุ๊กตาเลย เนอะ ที่ผม อ่า ใส่เป็นภาคไทยด้วยอะไรด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เอาแค่ช่วงช่วงเนี้ย
ถาวร ในโรงเรี
อันนี้คือตัวละครเราไม่มีบทพูดนะ แต่ว่า ผมก็จะพากย์พากย์เสียงไปด้วยนะครับผม อันนี้คือค่าค่าคนไม่สังเกตจริงๆนะครับ อันเนี้ยคือผมใส่ มันมีสองคลิปซ้อนนะครับผม อันนี้คือสองคลิปซ้อนนะครับ เอ่อถ้าใครไม่สังเกตนะ จริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันต้องหยุดตรงกลางนะครับผม แต่ผมเอาขยับไปเรื่อยนะครับ เพื่อใส่ซับมาเป็นด้านข้างอย่างนี้นะครับผม แล้วใส่เป็นแถบดำนะครับ แถบดำทึบนะครับผม ถ้าเราใส่เป็นแถบดำแบบนี้ใช่ปะมันจะไปเห็นไอ้ตัวไอ้ตัวข้างหลังเนี่ย เออ เห็นข้างหลังตัวนี้ไงก็เลยแบบจะอาจจะไม่สวยอะไรประมาณนั้นเนาะ ผมเลยใส่เป็นแบบนี้แทนนะครับผม โอเค ก็ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม ตอนนี้คงขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย